สวัสดีครับ วันนี้ RS Shop พามาชม Jazz GK นะครับ แต่งสเต็ปงบไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเน้นคุณภาพมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันครับ Jazz GK MC ครับ สีบลอนด์นะครับ สีซิงซิงยอดนิยมของ Jazz GK นะครับเขามาจัดชุด Happy Meal นะครับ ล้อยางชุดโหลดนะครับผมตัวล้อครับเลือกใช้เป็น C28 ครับ สเปค 15 กว้าง 7 Offset 28 ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวก้านแอ่นนะครับ ลูกค้าเพิ่มด้วยตัว Center Cap นะครับหรือว่าฝากลางเป็นอลูมิเนียม CNC แล้วก็มีโลโก้สีเข้มนะครับ ปีใหม่ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลย ปั๊มครบเพจล้อ เพจสเปค ครบหมดนะครับ มาที่ยางครับ ตัวยางลูกค้าเลือกใช้เป็น Bridgestone Potenza RE 04ครับ ไซส์ 1955 15 ยางตัวนี้สำหรับลูกค้าเน้นใช้งานนะครับ ใช้ความเร็ว สปอร์ต ลุยน้ำได้ในยามฝนตก แนะนำเป็นตัวนี้เลย Potenza RE 04ของ Bridgestone นะครับ ชุดโหลดครับ เลือกเป็นสปริงโหลดของคาริเบียน ตัวนี้ลงประมาณ 1.5 ถึง 1.8 นิ้ว ลงมากำลังสวย ไม่เตี้ยมากไม่สูงไปนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้feeling โช้คเดิมๆในการขับขี่ก็แนะนำเป็นสปริงโหลดตัวนี้เลย โหลดลงมาตรงกำลังสวยเลยน็อตล้อจุ๊บลม hub ring นะครับปอนสันที่ร้านเราแถมให้ครบเรียบร้อยครับไม่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่มเลยสำหรับคันนี้แต่งออกมาแล้ว ทรงออกมาจะหล่อประมาณไหน เดี๋ยวมาชมกันครับ